อ่ะคุณยายวันนี้เปลี่ยนมากินน้ำขิง อุ่นๆ
อะไรแท้
กินเลย อุ่นอยู่ปะ
ก็เต็มท้องนะ
เออ ยังกินข้าวเช้าตอนสวยๆยายทายเอาของเก่าออกก่อน ถ้ามันดื้อเดี๋ยวเจออีกแก้วหนึ่ง มื้ออื่นนะ
อืม
เออเก่งจังเลย ปลดเกี้ยงเลย
อืม
ไม่ถ่าย
โหด
วันนี้ก็ยังไม่ถ่ายใช่ป่ะ วันนี้ก็ยังบ่ถ่ายแม่นบ่
ถ่ายแล้ว
น่า
คืนนี้
เออถ่ายเร็วแล้วถ่ายแข็ง
ใช่
ถ่าย
กำลังพอดี
โอ้ดีแล้วดีแล้วเห็นบ่น่ะ
เออ
บอกแล้ว ว่ากินเข้าไปมันบ่ทันได้หลายมันบ่ทันได้ดันของเก่าออกเพราะเรากินข้าวน้อยไง มื้อนี้ก็กินน้ำขิงไปขับลมไปพร้อมลมที่อยู่ในท้องอะ